สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดก็เอาของลงนะคะเนาะ
นะเอาสิเอาสิ แก้ก็แก้ก็
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ทีเดียวเลยบอกเอาไป
เอาโลดเอาโลด
เอารถเอาโอ้ทีเดียวเลย ว่าดี
ระวังมันบาดมือได้จับได้เลย
เออ อืม
นี่มาทางหลัง
โอเคดีมากอ่าวางไว้นั่นแหละ อืม
แล้วแก้นี่ออกก่อน
อ่า
วางลงก่อน
อ่าวางลงแล้วก็แก้เชือกออกมาใส่ตะกร้ารถ
แล้วแก้เชือกออกก่อนไหม
อ่าทีเดียวหามทีเดียวหมดแปดเส้นเลย
เออดี
นี่
มาถึงแล้วก็เอาของลงนะคะเนาะ
นี่นะท่านเด็กๆก็รอเอาของลงอยู่ อ่า ปกติเราไปทำบ้านไหนนี่ เราต้อง รอเจ้าของบ้านมาจับช่วยนะ
เอาเอาออกไปผ่าเต้น
แต่นี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องรอเขามารอเราแล้ว เสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้แหละทุกท่าน เด็กๆก็มีโซนบ้างอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวยู่รถไป ใส่มองเกามันพี่น้องเอ้ย
เส้นหน้าไว้เออเจ๊ไปอีก
ดง
เออ
เออ
เอาเท่าใจโอนตะเจในแล้ว
เออเจ๊อะไรลืม ใช้ผ้าพื้น
เดี๋ยวจะยู่รถ
เอ็น
อ่ามา
เป็น
อ่ะยู่ มา อ่าดีมากเลย เออ ต้องอย่างนี้สิ เบาๆเบา
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง เอาระวัง
ๆอ่า โอเคพ่อ นะ ดีมาก เก่งมากเลย เอา ผมมาเจอมาเจอกับช่องในโพธิครับผมสวัสดีครับ
อืม อืม
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โน่นนะน้องโซดาก็อยู่ตรงโน้นนะท่านเดี๋ยวตอนเย็นก่อนค่อยว่ากัน นะครับเอ้า ก็ทางไหนหันมาหันหน้ามาทางพี่เอ้า
โอ้ย อ่ะ
หันหน้ามาทางพี่
เพชรมานั่งแต่ละเพชร
เพชรมานั่งพี่เพชรมานั่ง
เออ
อืม
เอ้ยวันนี้
พาเป็นบ่ล่ะบัดนี้
วันนี้เป็นวันดีนะครับ
<laughs> นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
อ่า
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งเลยเออ
อ่านั่งนั่งสวยๆลูก
อืม อืม
นั่งงาม
ห้ามห้ามดื้อนะ อ้าว อ่าอันนี้ไปพูดแน่จังหน่อย เออเดี๋ยวเราโชว์ทุเรียนก่อน
เอาระวังห้ามออก
อะไรออก ใส่หรือเปล่ากางเกงในนะ
บ่ได้ใส่แล้วเนาะ
โอ้ยเกงในก็บ่ใส่ เบ้นดิเบ้นใส่บ่กางเกงใน
<laughs>
กางเกงในก็บ่ใส่บ่มีบ่ โอ้ยกางเกงในบ่มี
ห้ามออก
เอายายเงี้ยไปพุ่นให้โชว์ทุเรียนจังหน่อยเออ
เคยกินอยู่บ่เบน
เคยกินครับ
เหรอเคยกินอีกแล้วหมอหัน
เคยกินครับ อ่า
เคยกินตลอด
เอาเอาเอาลังนี่ไปเจ๊พุ่นเวไปทางพุ่นสักหน่อยก่อน
อืม
อ่า ตอนอ้าวเดี๋ยวเราคุยกันโสเลกันก่อน ทุเรียนนี่หนูเคยกินหนูหนูคือเคยกินนี่เป็นลูกบ่
ผักกินครับ
พากินเป็นหน่วยบ่เป็นเป็นหมากเป็นผู้แม่นบ่
พอได้ซื้อให้กิน
โอ้
เจ้าซื้อให้ฝากให้กินอันเทื่อ
เคยกินอยู่
นานๆจะได้กินบ่ค่อยได้กินหรอก
ได้ได้กินทุเรียนครั้งล่าสุดตอนไหน
นั่นถ้าเจ้าเอาให้มือหันไปอันหันถ้าเจ้าก็ให้เป็นเป็นกีบเป็นอันเปี้ยงนี่นะ
เป็นผู้
อ่าเจ้าให้กิน
ผู้ผู้หน่วยหนึ่งเป็นเป็นลูกหนึ่งไอเป็น
จักหน่วยบ่เลย อันถ้าเจ้าให้เป็นกีบเป็นแบบถ้าเจ้า
เอ่อ
เป็นผู้เป็น
ขาย
เป็น
ผู้
เป็นผู้ใช่
ผู้เขาเรียกว่าผู้ ได้กินเท่าไหร่ผู้หนึ่ง
ได้สองคู่ถ้าเจ้าให้กินน่ะ
ได้ได้สองคู่รอบนั้นเขาซื้อให้บ่หรือว่าซื้อเอง
ถ้าเจ้าเอาให้
ผู้ใดนอให้
อันบ่จักซื้อถ้าเจ้าอันเรื่องกันแล้วบ่คนนานๆจังเห็นกันถ้าเจ้าว่าเอาเนี่ยทุเรียนเจ้าซื้อมาถ้าเจ้าเราเอาเอาไปกินซะก่อนบ่เคยเห็นบ่เห็นกันหมู่เดียวกัน
โอ้ โอ้เขาก็เลยซื้อให้กิน
ให้ซื้อให้กินนานๆจะมาพบกัน
อัน เออ
เจ้าซื้อมาแล้วมาพบกันอยู่อันส่งนักเรียนเพิ่นแล้วเอาให้เออให้หมู่กินว่าซั่น
เออ
อย่าเห็นได้มันทิ่มเจ้าของนะ
อันนี้ อันนี้เป็นทุเรียน
หนังอะไรเลย
นะ แบ่งกันนะท่านแบ่ง แบ่งกันกินกับครอบครัวเจ้านะผมก็ได้แล้วล่ะ
อ่า
นะครับก็ จากคุณกิติวัฒน์นะวงเจริญนะ
อ่า
จากคุณกิติวัฒน์วงเจริญซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนอยู่ตลอดนะ
อืม
หลายๆเรื่องนะทุกท่านวันนี้ท่านก็ส่งทุเรียนมาให้บ้านสามพี่น้องได้กินด้วยแบบจุใจเลย นะครับซีหน่วยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลย ถ้าเป็นลูกหนึ่งถ้าเขาขายในตลาดนะก็จะเป็น ลูกเนี้ยประมาณ สามกิโลนะท่านบางลูกก็สามบางลูกก็สองโลเจ็ดสองโลแปด
จ้ะนี่
นะครับเฉียดเฉียด
โลหนึ่งก็ร้อยห้าสิบเขาขาย
เฉียดเฉียดใกล้ สามโลหมดทุกทุกลูกเกือบเกือบสามโลทุกลูกนะเฉียดนิดนึง นะครับก็ ถ้าเป็นลูกถ้าตีเป็นเงินก็สิประมาณหน่วยละห้าร้อยกว่าบาท
แม่น
เออหน่วยละห้าร้อยนิดๆประมาณนี้ละ
โอ้หยอกกันอยู่เฮาสิได้กินทุเรียนเนาะอ้อมน้ำหมู่เด้อเจ้าหน่วยละห้าร้อยเฮาสิได้กินเนาะ
เออ เออ เคยบ่เคยกินเป็นหน่วยแบบนี้เลยแม่นบ่
บ่
บ่เคยได้พาแบบนี้ถ้าถ้า
ค่อย ตะกี้ก็บ่
ถ้ามีโอกาสได้กินก็เป็น ที่เขาแบ่งขายแล้ว
เขาแบ่งขายเพิ่นเอาหมู่เอาให้กิน
โอ้ เมื่อนี้ได้กินทุเรียนเต็มผู้เต็มหน่วยเต็ม ที่เลย พี่น้องเอ้ยจากคุณกิติวัฒน์วงเจริญดีใจปะ
ดีใจ
อ่ะขอบคุณค่ะเพียงจะได้ละ
โอ้ค่
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
อวยพรให้คุณกิติวัฒน์อวยพรให้อันคุณคุณพ่อกิติวัฒน์
ะ
อวยพรแต่ละยาย
ขอบคุณครับ
เอาเลยขอบคุณค่ะให้อยู่ดีมีแห้งเลยค่ะให้ร่ำให้รวยเลยอะไรนี่ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เออ เอออาหารไว้ต้องพุ่น ดีใจเนาะเออ
อ่า ว่าเป็นเลย
แล้วบัดทีนี้ปัญหาคือ
พาบ่เป็น
ปลาจังไหนละบัดนี้เอ้ยเอาเดี๋ยวเซียนพี่เอาแล้วเนาะ
อ่า
เออพี่เอา
พอดีละมุนหมดทุเรียนหั่นบ่ได้เป็นนูบหมากทุเรียนดอกเบิ่งล่ะ
เออ พี่ พี่เอาแล้วบัดนี้บ่เป็นหยังเดี๋ยวพี่เอาคันว่าอยากให้พาง่ายนี่เอาเอา
คือสิ
เอามีดมาเซาะน้ำมันออกเลยจังบาย เออว้ยพี่น้องเอ้ยเอา
ก็ขอบคุณนะคะคุณกิตติวัฒน์เนาะ
ขอขอบคุณนะคุณกิติวัฒน์วงศ์เจริญมากๆนะครับที่
ที่เพิ่นเมตตาทุเรียนให้นะคะ
นะเมตตาทุเรียนนะครับ บ้านสามพี่น้องแล้วก็ผมด้วยนะครับ
ขอให้
แล้วก็ครอบครัวผมด้วยนะ
คุณกิตติวัฒน์ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะ
อ่า
เออเอากราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่เมตตา
นี่ก็สวัสดีค่ะ
นะครับเอาเอาลังมันมา